พอต่อตู้มาแล้วผมสั่งให้เอาแค่เรียนลงเขามาที่แพทย์กลับบ้านแล้ว
พอมาลอง น้อง ตัวเบาสองข้างแล้วก็นั่งรถมาจากเอกมัยแล้วก็
ก็ พอดีให้พี่ถ่ายถ่ายได้คน ถ่ายให้รู้ไงว่าเขาตามของ
เมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 3 พฤศจิกายน พันตำรวจเอกนาวิน สินธุรัตน์ ผู้กำกับการสภ.บางละมุง ได้มอบหมายให้ข้าราชการตำรวจ นำโดยพันตำรวจโทกรพงษ์ สุขวิสิทธิ์ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.บางละมุง พันตำรวจตรีวุฒิพงษ์กาสา สารวัตรสืบสวนสภ.บางละมุง พร้อมรองสารวัตรป้องกันปราบปราม รองสารวัตรสืบสวนสภ.บางละมุง และชุดสืบสวนสภ.บางละมุง ติดตามเหตุขอความช่วยเหลือ กรณีนางสาวสุพรรษา อายุ 20 ปี ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตา ลืมกระเป๋าไว้บนรถตู้บขส.ซึ่งภายในกระเป๋ามีโน้ตบุ๊ก ไม้เท้า แท่นโทรศัพท์ และเสื้อผ้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด และสอบถามผู้ขับขี่รถโดยสาร เบื้องต้นพบกระเป๋าผู้เสียหายแล้ว โดยผู้ขับขี่รถโดยสารคันดังกล่าว ได้นำกระเป๋าไปเก็บไว้ที่อ่าวอุดม และประสานบริษัททีทัวร์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมารับส่งคืนเจ้าของดังกล่าว ทางด้านนางสาวสุพรรษาผู้เสียหาย ได้เดินทางไปรับกระเป๋าคืน พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พอได้คืนตรวจสอบทรัพย์สินว่าครบ ก็ดีใจและไหว้ขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และผู้ขับขี่รถโดยสารที่เก็บกระเป๋าของตนมาคืน เพราะในนั้นมีโน้ตบุ๊ก ไม้เท้า แท่นโทรศัพท์ และเสื้อผ้าที่จำเป็นทั้งหมด
พอดีให้พี่ถ่ายถ่ายได้คน ถ่ายให้รู้ไงว่าเขาตามของ
ได้ ผมก็จะได้จำได้อะ
อันนี้ของอาหาร ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับลุงครับ
พอต่อตู้มาแล้วผมสั่งให้เอาแค่เรียนลงเขามาที่แพทย์เขากลับบ้านแล้ว
ครับผมน้อง กระเป๋าสองข้างแล้วก็นั่งรถมาจากเอกมัยแล้วก็ลุงบอกว่าลืมกระเป๋าสีดำเขียนข้างนอกก็เป็นโลโก้ภายในเนี่ยมีไม้เท้าสำหรับคนพิการแล้วก็มีอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมีหนังสือ
พี่ถ่ายหน่อยครับผม พี่ถ่าย ถ่ายให้ลงไลน์ไงไม่รู้ก็พอดีให้พี่ถ่ายถ่ายได้คน ถ่ายให้รู้ไงว่าเขาตามของ
ได้ ผมก็จะได้จำได้อะ
อันนี้ของอาหาร
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy